สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้พอมีเวลานะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาทดสอบตัวนี้ให้ดูนะครับเป็นเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับพร้อมแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็นเครื่องขนาด สี่สิบแปด โวลต์นะครับ หกพัน วัตต์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เอ็น เอ็ม ซี ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แอมป์นะครับวันนี้ผมจะมาทดสอบกับไอ้ตู้เชื่อมนี้หลายๆท่านก็อยากเห็นการทดสอบใช้งานนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำให้ดูเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่มันจะไม่มีเวลานะครับส่วนใหญ่ก็จะประกอบแล้วก็ทดสอบไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วก็ส่งให้ลูกค้าเลยนะครับวันนี้พอมีเวลาก็เลยอยากจะทดสอบให้ดูหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการต่อแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะนะครับสายแบตเตอรี่ ต่อเข้าเครื่องนะครับบวกลบเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือจุด terminal ออกไปใช้งานนะครับ อ่ะตัวเครื่องก็เปิดเครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับมาดูตรงหน้าจอหน่อยนะครับ นี่นะครับหน้าจอก็พร้อมแล้วนะครับอ่ะทีนี้จะเสียบตู้เชื่อมก่อนนะครับนี่ อันนี้คือตู้เชื่อมนะครับในสาย อ่ะนี่นะครับ เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับมันไม่ได้ต่อ terminal นะผมเสียบตรงได้เลยอืม เสียบ อ่าแล้วก็ทำการเปิดเครื่อง นะเปิดตู้เชื่อมนะครับ ตู้เชื่อมทำงานแล้วอ่ะทีนี้ผมจะไปตั้งกล้องไว้แล้วก็จะเดินมาเชื่อมนะครับนี่คือยังไม่ได้ต่อ ลวดนะครับน่าจะพอเห็นอยู่นะครับผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วก็จะเดินไปเชื่อมนะครับอ่าถ่ายคนเดียวนะครับกล้องตัวเดียวด้วยยกไปยกมาอยู่ยากมากนะครับอ่ะตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวไปเดินไปเชื่อมก่อนนะครับ ดูตรงชิโน timer นะครับเอ่อว่ากระแสกี่แอมป์นะครับถ้าเกิดว่ามองเห็นนะถ้ามองไม่เห็นก็เดี๋ยวผมจะเอ่อไปเชื่อมแล้วก็จะทำการซูมเข้ามานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูตรงตัวชิโน timer นะการกินกระแสนะครับ นี่นะครับน่าจะเห็นอยู่ แล้วก็จะเดินไปเชื่อมอีกรอบนะครับว่ามันกินกระแสเท่าไหร่นะครับในตอนเชื่อม อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงหน้าจอตัวอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับดูกำลังวัตต์เนาะนะครับ เป็นการถ่ายคลิปที่ลำบากมาก อ่ะมองเห็นนะครับตรงกำลังวัตต์เนาะตรงหน้าจอเนี่ยเดี๋ยวมันจะวิ่งขึ้นนะครับ อ่ะทีนี้มาดูภาพรวมข้างนอกกันหน่อยครับหน้าจอดับไปแล้ว ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ อ่ะดูตรงนี้นะครับ เปิดตู้ก่อนนะ เรียบร้อยนะครับเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันเชื่อมได้นะครับอ่ะทีนี้เราไปดูในตัวเครื่องกันว่า เออมีอะไรที่มันร้อนบ้างนะครับ ดูที่ตัวบอร์ดก่อนเลยนะครับตัวบอร์ดนะ ตัวบอร์ดเนี่ยไม่ร้อนนะครับถ้าเกิดว่าร้อนเนี่ยนะครับจะมีพัดลมเนี่ยพัดลมตัวนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่นะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิของตัวบอร์ดสูงขึ้นถึง สี่สิบห้า องศา ตัวพัดลมจะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับจะทำการระบายความร้อนนะครับ ส่วนในตัวเครื่องนะครับ มีเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิความร้อนอยู่นะครับพัดลมสามตัวจะทำงานเมื่ออุณหภูมิถึง สามสิบหก องศา อันนี้คือระบบระบายความร้อนนะครับของตัวเครื่องนะครับเมื่อกี้ไม่รู้ว่าทุกท่านได้เห็นชัดหรือเปล่านะครับไอตัวตรงหน้าจอเนี่ยนะครับว่ามันดึงกี่วัตต์ครับพอดีผมเดินไปแล้วไม่รู้ว่ามันดับตอนไหนนะครับแต่ก็เชื่อมได้นะครับเชื่อมได้นะครับเชื่อมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นตัว หก กิโลวัตต์นะส่วน สาม กิโลวัตต์นะครับหลายท่านถามว่าเออมันเชื่อมได้ไหมนะครับถ้าเป็นตัว สี่สิบแปด ก็พอได้แต่ไม่ค่อยดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ยี่สิบสี่ เนี่ยคือไม่แนะนำเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ